คอนเทนต์นี้นะคะ ถ้าหากว่าวันนี้อยากรวย อยากประสบความสำเร็จ อยากมีรายได้เยอะๆ ทำอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยค่ะนะ อย่าคิดเรื่องที่แบบว่าจะได้เงินจะได้เงินอย่างเดียวนะ ตื่นเช้ามาจะไปขายของจะไปทำงานให้ได้ตังค์นะคะ เราจะได้เงินนะคะ ทุกคนคะ วันนี้พี่ได้มาล่วงรู้ความลับหนึ่งจากโลกออนไลน์ที่เรารู้ค่ะนะหนึ่งเลยค่ะ ตัวของเราเนี่ยค่ะ ร่างกายของเราจิตวิญญาณของเราเนี่ย หรือสมองสองมือที่พ่อแม่เราให้มาเนี่ยค่ะ หรือความรู้ที่เรามีที่เราไปเรียนกับครูบาอาจารย์ในช่องทางนั้น หรือเราอ่านหนังสือ หรือเราอ่านซื้อหนังสือมาอ่านสักหนึ่งเล่ม แล้วคุณเอาความรู้เนี่ยมาช่วยคน เชื่อหรือไม่ว่าความรู้เนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณแล้วก็ครอบครัวไปตลอดกาลเลยค่ะนะคะ แต่ก่อนนี้ก็ไม่เก็ตในเรื่องของกฎแรงหรือกฎจักรวาลเราไปเรียนรู้มากขึ้นมากขึ้นเฮ้ย แต่ก่อนยังแบบสงสัยในการโปรแกรมจิตอยู่นะ ถ้าถ้าเราเคยโปรแกรมจิตว่าเราอยากได้เงินหมื่นใช่ไหม แล้วเราก็ปล่อยวางแล้วก็มีความสุขก็ออกมาแบ่งปันสร้างตัวตนผลสุดท้ายเราก็มีเงินหมื่น แล้ววันนั้นเราอยากได้เงินสองพัน แล้วเราก็สวดคาถาเงินล้าน แล้วก็ได้เงินสองพัน ถ้าอย่างนั้น เราสามารถโปรแกรมจิตตัวเองให้ได้เงินวันละล้านได้สิ หรือมูลค่าของตัวเราเนี่ย เราจะให้เขาเป็น หนึ่งล้าน สองล้าน ร้อยล้าน พันล้านก็ได้สิ ถ้าอย่างนั้นน่ะนะคะ เราสามารถตั้ง ค่าของตัวเองได้เลย สมมุติว่าวันนี้พี่ๆเพื่อนๆอ่ะออกมาทำ YouTube ใช่ไหม พี่ๆเพื่อนๆนะ มีคนติดตามมากขึ้นมากขึ้น อาจจะมีรายได้จากช่อง YouTube อาจจะมีเงิน ค่าแรงเดือนละแสนก็ได้ หรือเดือนละล้านก็ได้ หรือวันหนึ่งลูกค้าติดตามเรามากขึ้น หรือลูกศิษย์ลูกหาติดตามเราใช่ไหม แล้วเขาได้ความรู้จากเรา แล้วเขาเอาไปปรับใช้ในชีวิตค่ะ แล้วชีวิตของเขาดีขึ้น วันหนึ่งเขาอาจจะยอมจ่ายค่าคอร์สคุณแบบ เป็นแสนเขาก็ยอมจ่าย เป็นล้านเขาก็ยอมจ่าย อย่างเงี้ย เหมือนตอนที่เราขายกระเป๋าดักทรัพย์นี่ค่ะ ราคา สองพัน กว่าบาท ใครจะไปคิดว่าเฮ้ยลูกค้ายอมซื้อง่ายๆนะ ลูกค้ายอมซื้ออะนะคะ ทั้งๆที่ว่ามันแพงนะ นี่แหละ ทำไมเขาถึงยอมซื้อ เพราะพี่นิดออกมาให้คุณค่า ของตัวเองค่ะ ก่อนที่จะขายสินค้าค่ะ อ่ะ ว่าสมมุติว่าถ้าวันนี้คุณจะมาซื้อกระเป๋าดักทรัพย์ไปใช้เนี่ยนะ หรือคุณจะมาซื้อสบู่ล้างหน้ากับพี่นิดไปใช้เนี่ย อันดับแรกเลยค่ะ จากที่คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รักตัวเองค่ะอ่ะ สมมติว่าวันนี้พี่ๆเพื่อนเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำใช่ไหม เพื่อนๆเนี่ยไม่รักตัวเองนะ ไม่ดูแลผิวหน้า แต่พอวันนึงคุณมาติดตามพี่นิดคุณจะมีความรู้สึกว่า อ่ะโอ้ยรักตัวเองมากขึ้น เพื่อนๆลูกค้าจะยอมจ่ายตังค์ให้คุณค่ะ เหมือนพี่มาโพสต์ขายใน Facebook เนี่ย เราให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้า เราใช้เองขายเองลง ลงมือทำทุกวันทุกวัน จากไม่มีออเดอร์อยู่ดีก็มีออเดอร์ พอลูกค้าก็เห็นเราขยันทำทุกวันทุกวัน เอามันใช้จริง มันเห็นผลจริงดูสิ จากหน้าที่มันหมองคล้ำมาก หน้ามันคล้ำ มันเสียมากๆ แต่อยู่ดีวันนี้หน้ามันสวยขึ้น เนี่ย เขาก็จ่ายให้เราแล้วค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน แต่เขาส่องเราอยู่ว่า มันจะใช้ดีจริงไหมนะ นะ ถ้าเราเอาไปใช้มันจะดีเหมือนหน้ามันไหมอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนเราแหละ <coughs> เราต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้ลูกค้าก่อน ว่าเราใช้เอง ขายเอง ส่งจริง ไม่โกหกเขา ไม่โกงเขา วันนี้พี่ๆเพื่อนๆเห็นตัวตนของพี่นิดเนี่ยทุกวันทุกวัน ติดตามกันห้าร้อยกว่าคนนะคะ หรือ TikTok อีกนะ หลายช่องทาง เพื่อนๆยอมจะโอนเงินซื้อสบู่ล้างหน้ากับพี่นิด แล้วก็มาทำแบรนด์กับพี่นิดอ่ะ เพื่อนๆยังจะมีสิทธิ์ที่จะรวยได้ แต่วันหนึ่งพี่ๆไปเพื่อนเพื่อนๆไปคุยกับหนุ่มคนนึง คนหล่อคนรวยนะ หน้าโปรไฟล์เป็น เป็นอะไรนะ เป็นแฮกเกอร์นะ พี่เพิ่งมารู้วันนี้แหละ พี่ไปดูช่อง TikTok มานะคะ พี่ก็รู้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ พี่ก็เคย เคยลองคุยนะคะ อ่ะ แต่ก็เรารู้ทันนะคะ โอ๊ย ถ้าผู้ชายจริงๆเขาไม่มาอยากได้เงินผู้หญิงค่ะ เพื่อนๆจำคำพี่สอนไว้เลยนะคะ ว่าถ้าหากว่าผู้ชายคนไหนทักมาหาเพื่อนๆแล้วบอกให้เพื่อนให้เพื่อนๆอ่ะ โอนเงินให้ค่ะ ผู้ชายแบบนั้นไม่ใช่ผู้ชายที่รักผู้หญิงจริงค่ะ ผู้ชายที่รักผู้หญิงจริงค่ะ เขาจะทุ่มเทให้ ให้เราค่ะ เขาจะเปย์เราค่ะ เขาจะหาเงินให้เราค่ะ เราอยากได้อะไรเขาก็จะหาให้ แต่ผู้ชายที่อยากจะได้เงินจากเรานั้นไม่ใช่แล้วค่ะ นะ เพื่อนๆต้องระวังนะคะ อ่ะ ความรักที่แท้จริง มันอยู่เหนือคำว่าเงินค่ะ นะ ถ้าลองคิดเล่นว่าถ้าวันนี้เรารักกันแล้ว ถ้าเขาไม่มีเงินอ่ะ เราจะยังรักเขาไหมนะ พี่ก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ตกหลุมพรางนี้ค่ะ เรามีความรู้สึกน้อยใจ เบื่อหน่ายแฟนว่า เบื่อชีวิตแบบนี้ที่ฉันต้องมา เออ นะ อะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่นั้นเรากำลังทำอยู่ ทั้งๆที่เรากำลังทำอยู่ กำลังหาอยู่นี่แหละค่ะ เออ มันเหมือนถ้าเราใช้เงินนำทางในการสร้างตัวตนหรือการใช้ชีวิตมันไม่มีความสุขค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเหมือนพี่นิดอ่ะ ออกมาทำคลิปทุกวันทุกวันพี่ตั้งเป้าแล้วแหละว่าฉันต้อง ฉันจะมีเงินเท่านี้เนี่ย ฉันจะมีเงินล้านเนี่ยนะ จากการขายสบู่ล้างหน้าของฉันเนี่ย แต่พอวันนึงเรามีความโลภขึ้นมาเว้ย เฮ้ย มีความโลภความสงสัยทำไมไม่ได้สักที เมื่อไหร่จะได้ทีเบื่อสามีจังเลย อยากได้เงินมาลงทุน สามีก็มาให้เงินลงทุน เออ พอมาคิดได้อีกที เอ้า ลืมไปว่าเราอ่ะ ใช้ ใช้ตัวเองเพื่อหาเงินนะคะ เนี่ยเราก็ต้องมาเริ่มโปรแกรมจิตตัวเองใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เสียดายมากๆเลยเพื่อนๆ อันไหนที่ไม่ดีพี่ก็จะบอกว่าอย่าทำนะ ให้เราค่ะทำให้ตัวเองมีความสุข ทำให้ตัวเองมีความสุข ทำให้ผู้อื่นมีความสุข ให้เราตอกย้ำนะ ว่าเราเนี่ยสามารถหาเงิน เดือนละล้านได้ เราสามารถหาเงินเดือนละแสนได้ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่กล้าที่จะพูดออกเสียง ดังหรือโพสต์บอกใคร เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพูด อันนี้ที่พี่นิดมาแบ่งปันให้เพื่อนๆเฉยๆนะ ให้เพื่อนๆคิดว่าเหมือนพี่นิดเคยขายของออนไลน์มาเนี่ย เราเคยคิดกับตัวเองว่า เราอะ จะหาเงินเป็นของตัวเราเองได้จากการขายของออนไลน์ อ่ะเราจะเลี้ยงลูกอยู่บ้านนี่แหละเราก็หาเงินจากการขายของออนไลน์ผลสุดท้ายเราก็ทำได้ อ่ะถ้าถ้าเพื่อนๆอ่ะ ไม่ออกมาทำสักทีนะ เจอพิษแล้วก็แล้วได้ความรู้แล้วก็แล้วเอาความรู้ไว้กับตัวคนเดียวอ่ะมันน่าเสียดายมากนะบางคนรู้จักคลิปมหากาพย์บางคนไปเรียนรู้กับครูบาอาจารย์หลายคนแต่ไม่เอาความรู้นั้นออกมา มาทำคอนเทนต์น่ะ นะคะเราก็ไม่ได้อะไรนะคะ เพื่อนๆต้องเอาตัวเองออกมาสร้างตัวตนค่ะออกมาเล่น Facebook บางทีเพื่อนๆไปเสพช่องนั้นช่องนี้เฉยๆแต่เพื่อนๆ ไม่ลุกขึ้นมาสร้างตัวตนของตัวเองออกมาอายไม่กล้าพูด ไม่ไม่เขายังไงคะ ไม่กล้าที่จะ พูดสิ่งที่ไม่ดีตัวเองเคยเคยทำมาคนดีชอบแก้ไขค่ะนะอ่ะ คุณกลัวคนว่าคุณรู้คุณว่าคุณเคยทำตัวไม่ดีมายังไง คุณก็จะไม่กล้าออกมาแบ่งปันอย่างเราเนี่ยไม่ไม่อายแล้วนะถ้าอายไม่ได้ตังค่ะนะแต่การลงมือทำให้เราทำด้วยความสุขใช่เป้าหมายของเราคือเงินนะคะคือบ้านคือรถอ่ะคือความดังนะแต่ วางวางจุดนั้นไว้ข้างๆวางเป้าหมายใส่กระดาษไว้แล้วที่เหลือตัวเรามีหน้าที่ค่ะเรียนรู้ลงมือทำอ่านแล้วลงมือทำทำเสร็จเหนื่อยก็ปล่อยวางก็ไปพักผ่อนมองดูลูกหลับกันกินยายาหมออนามัยดีแท้ๆถ้ารู้อย่างนี้พาลูกไปหาหมอตั้งแต่เริ่มเป็นแล้วนะคะทุกคนพอเป็นแล้วก็หายากินเอง มันก็เหมือนเหมือนยามันไม่แรงกินแล้วเขาไม่หลับอ่ะอันนี้ไปหาอนามัยหมอยาหมอกินแล้วหลับ ทั้งสองพี่ทั้งพี่ทั้งน้องเลยพี่น้องนะเราอยากให้เมื่อเวลาเขาเป็นไข้หวัดอย่างเงี้ยค่ะ คือเด็กเหมือนตัวเราเองนี่แหละค่ะเพื่อนๆเวลาเราเป็นหวัดใช่ไหม เราต้องได้รับการพักผ่อนหรือบางทีเราเกิดความเครียด อ่ะเราเรานอนหลับสักงีบสักสิบนาทีอ่ะมันก็จะผ่อนคลายนะหรือเวลาเราไม่สบาย โอ้ย ไม่สบายเรา เราฝืนตัวเองยังไปทำตอนที่เป็นรองช้ำอ่ะ แม่งเว้ยนะ เคยคิดนะว่ากูเป็นรองช้ำขนาดนี้กูยังต้องออกมาเข็นของขายหาเงินอีกนะ ทำไมกูไม่รักตัวเองนะอ่ะ เข้าใจนะคะเพื่อนๆเพราะเราเคยผ่านจุดนั้นมามาแล้วนะคะจุดที่เราไม่สบายเราต้องไปหาเงินน่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะถ้าเป็นไปได้ค่ะเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราต้องพักค่ะ เราต้องให้เวลาตัวเองถ้าวันหนึ่ง เราเราไม่พักให้ตัวเองเลยค่ะเพื่อนๆจะเสียดายว่าทำไมก่อนหน้านี้ฉันไม่รักตัวเองทำไมก่อนหน้านี้ฉันไม่เลิกดูดบุหรี่ทำไมก่อนหน้านี้ฉันไม่เลิกไอ้ดื่มเหล้าวะ เหมือนพี่อะที่ผ่านมา ทำไมเรากินแต่ของหวานทำไมกินแต่ของมันทำไมเราไม่ลดน้ำหนักผ่านคลอดลูกมาแล้วเลิกลูกเลิกนมเป็นแล้วเป็นปีสองปี นะคะ นั่นแหละ เราจะได้ไม่ต้องพูดคำว่าทำไมนะคะให้เราเริ่มนะคะรักตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะเริ่มใส่ใจตัวเองทีละน้อย ดื่มน้ำเยอะๆ เสพแต่เรื่องราวดีๆที่มันนำพาให้เราประสบความสำเร็จบ่แม่นว่าไปเสพ อยากได้ตังค์เยอะทุกคนก็เสพเห็นเยอะแยะค่ะ เราก็เคยเป็นมาก่อน อยากถูกหวยอยากถูกลอตเตอรี่อ่ะก็ไปเรียนเออนะก็ไม่ห้ามนะก็ไปเรียนรู้เอาแต่ เงินที่ดีที่สุด ที่เราจะหาได้เนี่ยเงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเราเอง จากจิตใต้สำนึกของเราค่ะเพื่อนๆนะ เงินที่มันจะมาอย่างภาคภูมิใจคือเงินที่เราออกมาสร้างช่อง YouTube ออกมาทำ TikTok ออกมาขายของใน Facebook ทำเพจขายของทำเพจช่วยเหลือผู้คนหรือออกไปค้าไปขายอะไรก็ช่างมันคือเงินที่ภาคภูมิใจนะคะ แต่เงินที่รอโชคชะตานะคะ คน คนสำเร็จเขาว่าเลยนะเขาบอกว่าเราเพ้อเจ้อค่ะนะที่พี่เคยไปเรียน เราจะรอจะถูกหวยแล้ววันที่สิบหกสิ้นเดือนนี้แต่ผลสุดท้ายเราก็ไม่ถูกนะ อ่ะ ใครๆเขาก็อยากถูกกันทั้งนั้นแหละนะแต่ผลสุดท้ายมันก็ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะมันก็เสียดายตังไปฟรีๆ ถ้าหากวันนี้เพื่อนๆอ่ะอยากได้ตังค์จริงๆต้องลุกออกมาสร้างตัวตนนะคะ สร้างตัวตนยังไงออกมาให้ความรู้เนี่ยคุณกล้าพูดไหมคุณไปเรียนรู้คลิปมหากาพย์หรือคุณไปเรียนรู้กับครูบาอาจารย์คุณกล้าพูดไหมว่าก่อนหน้านี้คุณเป็นคนนิสัยยังไงคุณเคยทำผิดข้อสองมาคุณเคยทำผิดศีลข้อสามมา คุณเคยเป็นคนนิสัยแบบไหนคุณกล้าเล่าให้คนอื่นฟังไหมถ้าคุณกล้าเล่าให้คนอื่นฟัง คุณขายตัวเองได้ตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ คุณจะมีคุณจะได้ใจคนค่ะ เขาเรียกว่าคุณจะได้เพื่อน ที่เขารักคุณที่แท้จริง เหมือนที่ไปทำงานที่ไปทำงานด้านการบริการอย่างเงี้ยค่ะ ในที่ทำงานเขาก็รู้อยู่ว่าเรานิสัยยังไงเขาก็รับเราได้ทุกคนเนี่ยนั่นแหละเขาเรียกว่าเพื่อนแท้เพื่อนที่จะทำงานไปด้วยกันกับเราได้ไม่ว่าเราจะนิสัยยังไงเขาก็รักอ่ะ นั่นแหละคุณจะได้คนแบบนั้น มาเป็นเพื่อนคุณ แล้วจะมาเป็นทีมงาน ให้คุณในวันข้างหน้า อย่าเป็นเหมือนพี่นิดค่ะ พี่เคยเป็นแบบนี้เฮ้ย อยากทำแบรนด์สบู่ล้างหน้าใช่ไหม เราจะมารอว่าเราต้องมีเงินก่อนอะเราค่อยทำเนี่ยเพื่อนๆออกมาทำด้วยการที่เพื่อนๆเก็บเงินแค่ร้อยห้าสิบห้าบาทแล้วมาสั่งจองสบู่ล้างหน้าคนละหนึ่งก้อนกับพี่นิดใช่ไหม แล้วเพื่อนๆก็มาโพสต์ขายด้วยกันเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีรายได้แล้วอะนะหรือเพื่อนๆไม่ต้องคิดว่าวันนี้มีเงินหรือไม่มีเงิน ออกมาทำก่อน ออกมาสร้างคอนเทนต์ต่างๆทุกวันทุกวันทุกวัน มีคนติดตามมากขึ้นมากขึ้นจากการติดตามเราเดี๋ยวเพื่อนๆขายได้เองให้ความรู้ด้วยขายด้วย พูดให้ชัดเจนกับคนที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับเราเลยใน Facebook บางทีบางทีเจออย่างเงี้ย เราสร้างตัวตนเพื่อขายสินค้านะคะ บอกเขาไปเลยเราไม่ได้สร้างตัวตนเพื่อสร้างตัวตนให้ความรู้เฉยๆ เราต้องบอกลูกค้าของเราบางคนที่เขาไม่อยากซื้อเราด้วยนะอ่ะ วันนี้ออกมาให้ความรู้ต่างๆเราให้ด้วยใจนั่นแหละแต่ส่วนคุณจะซื้อของเราหรือเปล่าเราไม่ได้ซีเรียสอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกเลยนะพี่เคยเจอกรณีแบบนี้ค่ะ ที่เขามาว่าเราว่าให้ก็ให้อย่างเดียวเถอะอย่ามาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเอา ไม่ขายแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนกินน่ะ เราให้ความรู้ส่วนให้ความรู้คุณก็เอาไปใช้ค่ะส่วนพวกเราขายของเราก็ขาย อ่ะ วันนี้จะมาบอกโปรโมชั่นนะคะเพื่อนๆที่ใครที่ติดตามในช่อง YouTube ทุกคนนะคะถ้าหากว่าวันนี้คุณมีปัญหาผิวหน้าผิวหมองคล้ำสิวเกิดง่ายมีกระมีริ้วรอยบนใบหน้านะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากหายจริงๆค่ะนะเปิดจองสบู่ล้างหน้านะคะสบู่ทับทิมตัวนี้ค่ะแปดสิบกรัมนะคะคนละหนึ่งก้อนก็สามารถมาเป็นตัวแทนช่วยโพสต์ กับพี่นิดได้เลยเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปให้เพื่อนๆเอาไว้ขายนะคะไม่พอเอาเนี่ยเราใช้เองขายเองอย่างนี้เลยค่ะหรือใช้ดีก็ไปบอกต่อให้กับลูกค้าได้เลยนะคะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะแค่คุณมีเงินแค่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทคุณก็สามารถมาร่วมทีมกับพี่นิดได้เลยค่ะหรือคุณใช้ดีคุณค่อยมาเป็น dealer กับเรานะมี rate ให้ดูตั้งมี rate ให้ลงมือทำค่ะให้ลงทุนค่ะตั้งแต่นะ สามสิบก้อนห้าสิบก้อนสิบก้อนยันร้อยก้อนพันก้อนหนึ่งหมื่นก้อนคุณจะมัดจำแค่ครึ่งราคาก่อนก็ได้เอาไปลองใช้ดูก่อนใช้ดีเห็นผลออกมาสร้างตัวตนก่อน <coughs> เอาเคล็ดลับ การโปรแกรมจิตไปใช้แล้วเงินหาเงินมาได้ ค่อยมาซื้อสบู่ล้างหน้ากับพี่นิดนะแล้วค่อยมาขายถ้าคุณโปรแกรมจิตแล้วดึงดูดเงินจากสามีคุณไม่ได้คุณไม่มีเงินเหลือเก็บ ไม่ต้อง อะไรลูกตื่นแล้วเหรอ เป็นยังไง
นี่หายไปไหน
เออเดี๋ยวแม่จะเอาไปให้น้องอยู่นะเราไปให้น้องสิน้องมาแล้วมันไปนะ ของหนูอยู่ไหนนะไม่วางข้างล่างนู่นนะ แล้วให้ ทุกคนเนี่ยค่ะ อยากจะให้ทุกคนเปิดใจค่ะนะ อยากให้ทุกคนเปิดใจสำหรับใครที่ติดตามเนี่ยค่ะนะ วันนี้ถ้าวันนี้เราไม่ลงมือทำเมื่อไหร่เราจะได้กันนะคะ อยู่ข้างล่างนู่น เรา เอาข้ามไป ลง ลงทุนวันนี้กับการดูแลตัวเองใช้สบู่ล้างหน้าแล้วมามาใช้แล้วก็มาขาย ก็จะทำให้พี่ๆเพื่อนๆอ่ะมีรายได้มากขึ้น ให้น้องๆมีรายได้มากขึ้นนะคะ ลงทุนแค่ร้อยห้าสิบห้าบาท ใช้ด้วยขายด้วย แนะนำให้ลูกค้าที่คนรู้จักด้วยหรือใน Facebook ด้วยทำทุกวันทุกวัน คุณขายได้แน่นอนค่ะนะถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาช่องทางหาเงินอยู่นะคะ เราแบ่งปันแบบนี้อยู่ทุกวัน ไม่ทิ้งไม่เทไปไหน หลักๆอยู่ Facebook นะคะ ใครที่อยากจะขายสบู่ล้างหน้าไปด้วยกันนะคะ ลงทุนแค่ร้อยห้าสิบห้าบาท เปิดบิลหนึ่งพันห้าสิบบาท ถ้าขายปลีกได้กำไรห้าร้อยบาทค่ะ
แม่ น้องบอกว่าแม่
ใครไปซื้อเอาใหม่ลูก ไปซื้อเอาใหม่แล้วของเรามีเยอะแล้ว ตั้งใจซื้อมาให้น้องก็เอาไปให้น้องไปเร็วๆสองอันนั้นแหละเดี๋ยวไปซื้อใหม่ อ่ะ นี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย